อ่าสวัสดีครับบทเรียน ArtCAM วันนี้ เราจะมานำเสนอการจัดเรียงตัวหนังสือเพื่อตัดงานนะครับ สำหรับร้านป้ายโดยเฉพาะนะครับ โอเค สมมติเรามีพื้นที่ใช้งานเต็มแผ่นนะครับ เต็มแผ่นอะคริลิก แผ่นพลาสวูด ก็คือสองเมตรสี่สิบคูณเมตรยี่สิบนะครับเราสร้างไปเลย โอเค เสร็จแล้วเราก็หาตัวหนังสือมา จะเอามาจาก Corel หรือว่า Illustrator ก็ Import เข้ามาได้ ในที่นี้ผมสร้างเอง นะครับ ผมสร้างเอง ก็พิมพ์ไปนะครับ โอเค ประมาณนี้ผมถูกใจละ สมมติผมได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการจัดเรียงตัวหนังสือเข้าไปไว้ในพื้นที่ที่เรากำหนด สมมุติว่าแผ่นนี้เป็นแผ่นใหม่เลยนะครับ พื้นที่ใช้งานตัวนี้โมเดลตัวนี้ เป็นแผ่นใหม่เลย เราก็สามารถที่จะเรียงเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ วิธีการนะครับ เลือก Heading นะครับ สองก็คือ สิ่งที่จะต้องใส่ก็คือกำหนดขนาดดอกนะครับ ขนาดดอกกัด ในที่นี้ผมคือหนึ่งหุน สามจุดหนึ่งเจ็ดห้า มิลลิเมตร สองก็คือ ระยะห่างนะครับ ถ้าใครจะไปใช้กับงานเลเซอร์ก็ เอาห่างน้อยๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าดอกใหญ่ก็ห่างมากหน่อยหนึ่ง คือกันมันขาดนั่นเอง นะครับ สามก็คือตรงนี้คือติ๊กว่า จะให้มันหมุน ครั้งละกี่องศาไหม เพื่อที่จะได้จัดเรียงตัวหนังสือเข้าไปในซอกได้นะครับ ในที่นี้ผมติ๊กไว้ประมาณ สามสิบ องศา ยิ่งติ๊กเยอะยิ่งใช้เวลาคำนวณเยอะนะครับ อ่า อันอื่นก็ มีแค่นี้นะครับ คราวนี้เรามาดูตรง Model is Sheet ตรงนี้ตรงที่เราจะต้องติ๊ก เราติ๊กเมื่อเราต้องมีแผ่นใหม่หรือ ให้มันอยู่ในพื้นที่ที่เรากำหนดนะครับ ตั้งแต่ออกแบบก็คือพื้นที่โมเดลในที่นี้คือ หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย มิลลิเมตรนะสมมุติว่าผมเอาแผ่นนี้เป็นพื้นที่เลยนะครับ ผมติดติ๊กตรงนี้ Model is Sheet ผมเลือก ตัวหนังสือเพื่อให้จัดเรียง ผมกด Nest นะครับ มันก็จะไปคำนวณให้นะครับว่า อะไรอยู่ตรงไหน วิธีนี้คือ หนึ่ง ไม่ต้องมานั่งเรียงตัวหนังสือ เพราะมันจะได้ประหยัด นะครับ ประหยัดวัสดุของเรา อะคริลิกเอยพลาสติกเอยก็ค่อนข้างจะมีราคาสูงนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ สมมุติว่าเผื่อเราตัดไปแล้วล่ะ สมมติเราเผื่อตัดไปแล้วเนาะ แล้วเรา ตรงนี้เราตัดไปแล้ว มีพื้นที่อยู่ตรงนี้ เราอยากให้มันอยู่ตรงนี้ นะครับ เราจะทำยังไง อ่า โอเค อ่า สมมติมันอยู่ตรงนี้เนาะ อ่า เริ่มจากตรงนี้นะครับ โอเค ผม Ctrl Z หนึ่งครั้ง ขออนุญาต Ctrl Z หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ปิดไปก่อน อ่า เราก็กำหนดพื้นที่ตัดได้ครับ เพราะจะให้มันอยู่ตรงไหน เพียงแต่เราต้องสร้างพื้นที่ให้มันอยู่ ในที่นี้สมมติว่าผมให้มันอยู่ในช่องนี้นะครับ ให้มันอยู่ในช่องนี้ เพราะว่าตรงนี้ผมตัดไปแล้ว ตัดไปแล้วเรียบร้อย ผมอยากให้ตัวหนังสือเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่องนี้ พื้นที่แค่นี้ นะครับ อ่า จะได้เห็นภาพ อ่า ขอแก้ไขนิดหนึ่งนะครับ กดที สมมติ สมมติแบบนี้ อ่า ให้อยู่ในช่องนี้ พอตรงนี้ผมก็ตัดไปแล้วนะครับ สมมติผมโดนตัดไปแล้ว ตรงนี้โดนตัดไปแล้ว นะตรงนี้ผมโดนตัดไปแล้ว ตรงนี้ผมก็ตัดไปแล้ว แบบนี้นะครับ บนแผ่นวัสดุเราที่เหลือคือเหลือพื้นที่ตรงนี้ อ่ะแล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมครอบไว้นะครับ โอเค ลองดูวิธีการจัดตัวหนังสือเข้าไปอยู่ในสี่เหลี่ยมกันนะครับ เราก็เลือก toolpath นะครับ อ่าไม่ใช่ โทษที <laughs> เลือก Nest เหมือนเดิมนะครับ ค่าที่เราเคยใส่นี้ก็เหมือนเดิม เพียงแต่เรามาตีตรงนี้ออกนะครับ Model is Linear ออก ดับอันดับแรกนะครับ เลือกพื้นที่ที่จะให้เขาเข้าไปอยู่นะครับ ในที่นี้ก็คือสี่เหลี่ยมรูปนี้ อันดับที่สองนะครับ กดชิป แล้วเลือกตัวหนังสือที่จะให้เข้าไปอยู่ในสี่เหลี่ยม ต่อไปก็กด Nest นะครับ มันก็จะคำนวณตัวหนังสือเหล่านี้ให้ไปอยู่ในพื้นที่นี้นะครับ ดูซิว่ามันได้ไหมนะครับ ในที่นี้ก็คือสมมุติว่าแผ่นเราเหลือ นะครับ เหลือเท่าไหร่ก็ ไปวัดและคำนวณเอา ว่าจะให้ไปอยู่ในนั้นไหม ได้หรือเปล่า โอเค ได้เข้ามาอยู่เรียบร้อยนะครับ อ่า ต่อไปเราก็จะเอาเนี่ยไปตัดแค่นั้นเองนะครับ ก็สั่ง โปรไฟล์ตัด อ่า หวังว่าเพื่อนๆคงจะเอาไปใช้งานได้ อ่า ผมก้าววชิระจากนายวูดเพเกอร์ใน Facebook นะครับ ขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับ